ใครเซอร์ไพรส์อ๋อ
แล้วก็โดนหลอกมาด้วยค่ะ
ทำไมอะคะ
แกะนะคะ มีแต่ช้อนค่ะ แล้วก็ไม่มีของเล่นค่ะคุณ
เอา โอ้โหอ่าแล้วมีอะไรอีกคะ
มีแต่ขนมค่ะ
ดูดูมีคนแอบดูด้วย
อันสุดท้ายที่ไม่ชอบที่สุด
โน้ตบุ๊กใครให้มาใครให้มา ออมเล็ตก็
เป็ดชอบอันนี้มากที่สุด
เอาไปห้อยกระเป๋าเนาะ
Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
สวัสดีครับ ปิดเทอมหรือยังครับ ปิดเทอมกันยัง ปิดเทอมยังหยุดหยุดหยุดวันสุดท้ายยังไม่โอ้ อ๋อวันนี้จะไปอะไรกันครับเนี่ย
ไป
ไปงานเลี้ยงปาร์ตี้ที่โรงเรียนกรพิทักษ์ใช่ปะแล้วเอาอะไรไปบ้างครับเนี่ย โอ้โหอุ๊ยอ๋อขนมไปแจกเพื่อนๆเหรอ
แล้วเขามีกิจกรรม
ออมเล็ตเอาเอาอะไรไปแจกเพื่อนๆอ่ะ โอ้โห
ช็อกโกแลต พ่อเอ็มแล้วมีกิจกรรมวันนี้ด้วยนะเก้าอี้ดนตรีอเมริชนะแน่นอนนะแล้วจะให้ของได้ของหนูชนะ
โอ้ยวันนี้มีแข่งกิจกรรมด้วยเหรอ วันนี้แข่งกิจกรรมหรือเปล่าแม่อุ๊
ไม่
ไม่ใช่กีฬาสีนี่อ๋อไปเล่นเหรออ๋อเดี๋ยวกลับมาโม้หน่อยนะว่าชนะหรือเปล่าก็อีดนตรีที่กีฬาสีนะแล้วก็มีตักบาตรด้วยใช่ไหม
ไม่อันนี้เล่นเล่นกิจกรรม แล้วก็มี แล้วก็มีวาดรูปหนังด้วยอ่ะสมมติแม่อุ๊
โอเค ถ่ายว่าวาดรูปอะไรใช่ไหมแล้วให้คนข้างหน้าถ่ายโอเคเดี๋ยวเรารีบไปดีกว่าสายแล้วแม่อุ๊ไปเดี๋ยวไปตักบาตรด้วยเดี๋ยวไปต้องไปเจอเพื่อนที่โรงเรียนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเม้าท์มอยกันหน่อยว่าออมเล็ตกับเฌอเบ็ทนะครับว่าเขาไปโรงเรียนแล้วเขาจะได้ของขวัญอะไรกลับมาด้วยดูดีกว่าเนอะโอเคไหมขนของเล่นขนมกลับมาด้วยนะโอเคเดี๋ยวไปเจอกันนะครับ
วันนี้ออมเล็ตขาดน้ำนะคะ ก็เลยแม่โอ๊ตก็เลยต้องซื้อน้ำให้
อ๋อไปใส่บาตรใช่ไหม ทำไมแม่อุ๊ไม่เอาขวดเล็กล่ะ อ๋อเดี๋ยวพระไม่อิ่มเหรอ อ๋อแล้วของพระน่ะใส่หรือยัง
กาโตะไง
อ๋อของพระใส่กาโตะแล้วเดี๋ยวอันนี้แม่อุ๊ก็ใส่กาโตะใส่กาโตะไปทำบุญด้วยนี่ใส่กาโตะไปด้วยนี่นะ
ของเชอร์เบตอันนี้ก็ของเชอร์เบต
น้ำของลูกนะ
อันนี้น้ำกินอันนี้น้ำกินนะโอ้นี่แม่อุ๊ก็เป็นชุดซันต้าสวยเหมือนกันนะเนี่ยใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวเรารีบไปโรงเรียนกันดีกว่าครับผม
ออมเล็ตไม่ใช่ชุดซานต้าออมเล็ตชุดมิกกี้เมาส์
เนี่ยเนี่ยมีแต่คนแบบว่าใส่ชุดซันต้าสวยๆไปโรงเรียนทั้งเลยดูเพื่อนแอบถ่ายด้วยเห็นไหมโอเคโอเคเดี๋ยวเราไปกันดีกว่าครับผมไปเดี๋ยวเรารีบไปโรงเรียนกรพิทักษ์กันนะครับ ตอนนี้ออมเล็ตก็เข้ามาในห้องถ่ายรูปนะครับนี่ สวยมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราถ่ายรูปให้ออมเล็ตกับเฌอเบ็ทกันนะครับผม มาเดี๋ยวพ่อถ่ายให้ อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันอยู่ใกล้กันกัน ออมเล็ตอยู่ใกล้กัน นี่ มาถ่ายรูปกันนะครับ
อ่าหนึ่งสองสาม
นี่แมวก็จะเป็นคนถ่ายรูปด้วย ออมเล็ตครับเดี๋ยวออมเล็ตเขาก็จะเข้าไปแล้วนะครับแล้วก็ไปแลกของขวัญเอาขนมเอาขนมเพื่อนกลับมาด้วยนะรู้ไหมมาดูหน่อยนะแล้วทำบุญเนี่ยอย่าลืมนะขอพรด้วยเข้าใจไหมคะ ขออะไรก็ขอมานะคะเดี๋ยวขอดูหน่อยสิขอดูอีกทีนึง แล้วก็คิดแคทก็แบ่งเพื่อนให้ครบทุกคนนะรู้ไหม โอเคนะครับก็ปล่อยให้ออมเล็ตกับเฌอเบ็ทเขาเข้าไปทำกิจกรรมที่โรงเรียนนะวันนี้น่าจะเลิกเร็วใช่ไหมแม่โอ เดี๋ยวบ่ายสองเดี๋ยวมารับนะคะโอเคไม่ต้องเรียนวันนี้ตั้งใจเต็มที่บ๊ายบาย
เอาขนมไปเยอะนะ
อ่าแล้วก็มารับออมเล็ตที่โรงเรียนกรพิทักษ์ศึกษาแล้วนะครับออมเล็ตก็มีขนมมีของเล่นได้อะไรมาบ้างครับ วันนี้ของออมเล็ตเหรอ
อ่ะอันแรก
มีอะไรรีวิวบ้างมีอะไรรีวิวบ้างว่าเอาของขวัญเอาขนมไปแลกเพื่อนได้อะไรมาบ้างคะ
ยาดา
โอ้อันนี้คืออะไรเนี่ยใครให้มาเนี่ย
น่ารัก
อ๋ออันนี้ไม่ใช่
นี่นี่นี่
โอ้มีรูปด้วยอ่ะโอ้
อันนี้หวี
หวีสีเท่มาก
เก็บได้
เท่
หวีคัตเตอร์ใช่ไหมทำเหมือนคัตเตอร์เลยเนาะ
ใครให้มาเพื่อนชื่ออะไร
สมาร์ท
เข้าใจเลือกของของให้เนาะเท่เลยอ่ะหวีได้จริงไหมแม่โอ
มันมีปืนด้วยนะ
อ๋อโหเอาปืนให้กันเลยเหรอ
แล้วก็มีมีด
มีมีดด้วยเหรอ
มีดปลอมนะ
อ่ามีอะไรอีกมีอะไรอีก
ยังลบ
อันนี้ใครให้มา
อันนี้เซ็ตให้อันนี้
เซ็นให้
นี่นิวให้
นี่นิวให้รูปใช่ไหม ไปมีอะไรอีกเนาะเป็นถุงเลยเนี่ย
อันนี้ท็อปให้
ท็อปให้ท็อปให้
เอาไว้กินนะฮะ
อ๋อไว้เสียบผลไม้นะครับผม
กลัวไม่เชื่อพี่ต้องถ่ายรูปมาให้ดูเนี่ย
อันนี้เมจิให้
อันนี้ที่รัดผมน่ารักมากเลยโห มาลุ้นกันต่อว่ามีอะไรให้อุ้ยน้องเฌอเบ็ทสวัสดีค่ะ
อัน
ไหนไหนอ๋ออันนี้เหมือนที่ออมเล็ตทำหรือเปล่า
ใช่
อ๋อ ทำมาแบ่งเพื่อนๆเลยนะเป็นงาน handmade เลยนะครับผม
ท็อป
เอาไปขนมโว้ช็อกโกแลตน่ากินจังเลยอ่ะของ Baby Shark เลยเหรอ
ใช่
โอ้แพงเหมือนกันนะเนี่ยแล้วออมเล็ตเอาอะไรไปให้เพื่อนบ้าง
Snowman
โอ้คุกกี้
Snowman เพื่อนเฟอร์บี้ให้
แล้วออมเล็ตออมเล็ตคะ
ฮะ
ออมเล็ตเอาอะไรไปให้เพื่อนบ้าง
เออเอา snowman ค่ะแล้วเหมือนได้ตัวที่ออมเล็ตยังไม่เคยได้ด้วย
เอา snowman เหรอเป็นตัวลมโอ้ตัวลม
ตัวนี้ตัว rare ตัว rare หายาก
เหรอ เหรออันนี้ตัวลมลุกใช่ไหมมันลม
ตัวล้มลุกที่มันอยู่ในหน้าปก
อ๋อที่เป็นโลโก้ของน้ำเลยใช่ไหม ใครเซอร์ไพรส์อ๋อ
แล้วก็โดนหลอกมาด้วยค่ะ
ทำไมอะคะ
แกะนะคะมีแต่ช้อนค่ะแล้วก็ไม่มีของเล่นค่ะคุณ
เอา โอ้โห
มีแต่ขนมค่ะ
อ่าแล้วมีอะไรอีกคะ
คุกกี้แตกไปแล้วน้องหมา
คุกกี้แตกไปแล้วไม่เป็นไรนะ
เพนเฟอร์บี้ให้
แล้วก็มีปากกานะครับ
น้องออมให้
มีอะไรอีกครับ ผมมีเยอะมากเลย
กุญแจ
โอ้
ยาดา
ยาดาให้โอ้จำได้หมดเลยนะของเพื่อนคนไหนนะครับผม ดูดูมีคนแอบดูด้วย
อันนี้แม็กกี้ให้ค่ะเนี่ย
โอเค
เธอเธอไม่ได้กินคิทแคทหรอ
อันนี้ไบร์ทให้ค่ะ
ใบให้นะน่ารัก
เนี่ยเดี๋ยวให้ดู
ทำอะไรได้ทำอะไรได้
มันเปิดไฟเอาไว้คล้องคอ
โอ้ยเปิดไฟได้เหรอเอาไว้ปาร์ตี้ตอนกลางคืนใช่ไหม
ที่ลูกศิษย์มันอ้อนตอนนั้น
เอออันนี้อะไรคะขนม ดินสอ ช็อกโกแลตของโปรดออมเล็ตเลย โอ้ขนมอีกแล้ว
อันสุดท้ายที่ไม่ชอบที่สุด
โน้ตบุ๊กใครให้มาใครให้มาใครให้ใครให้มา
เจด้าค่ะ
เจด้าให้มานะฮะก็ประมาณนี้นะครับก็เป็นคนของน้องเฌอเบ็ทก็เยี่ยมกันนะแม่อุ๊ใช่ไหมส่วนใหญ่จะเป็นขนมเป็นอะไรก็ ก็กิจกรรมเนี่ยเขาก็วิ่งเล่นกันเต็มสนามเลยตอนนี้ก็กลับไปเยอะนะครับเรามาอยู่นี่ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วออมเล็ตก็
เป็ดชอบอันนี้มากที่สุด
เอาไปห้อยกระเป๋าเนาะออมเล็ตไปวิ่งเล่นต่อแล้วกันนะครับแต่คลิปนี้ไปละออมเล็ตเจอใหม่คลิปหน้านะคะ
บ๊ายบาย
กดกดไลค์ให้ออมเล็ตด้วยนะครับบ๊ายบา ย